เวสสุวรรณยักษา อย่าเสียใจ เพราะกรรมเก่าเจ้าสร้างไว้ แต่ปางบัน จึงตามส่ง ลงโทษทันครั้งสุดท้าย บัดนี้กรรมลิขิตที่ติดกายได้หายขาด ไม่นานนักลงกา จะพินาศรา เจ้าวอดวาย ด้วยเดชา อานุภาพพระนารายณ์อวตาร สำหรับเจ้า ท้าวโลกบาลผู้ครองธรรม เรามอบให้วิษณุกรรมไปสรรสร้าง นิรมิตเมืองใหม่ ให้ใหญ่กว้างทางทิศอุดร อารามเรืองดังเมืองอมรสุขาวดี พรั่งพร้อมบาทบริจาเหล่ากินนารากินนารีเป็นข้าไทย เราประทานนามเวียงชัยให้มงคลว่า อลกา อีกอุทยานพันพฤกษา แสนงามงด ปรากฏนามความวิเศษว่าเจตรสสวนร่มรื่น ใครเข้าไป หายเหนื่อยล้า อายุยืนถึงหมื่นปี นับแต่นี้เจ้าจงมีอานุภาพ คงชีวิตอมตะไปจนตราบโลกาสิ้น เป็นราชา ครองทรัพย์สินแผ่นดินโลก ปกป้องภัยคลายทุกโศกมวลมนุษย์ คอยอุ้มชู ผู้บริสุทธิ์และสัตย์ซื่อ ของชนใด ใครนับถือมันบูชา ประกอบกิจจงสมมาตรปรารถนา ดังหมายปอง ให้มั่งคั่งทั้งเงินทองของมีค่า จงแคล้วคลาดปราศจากภัยโรคามาทับท่า เราขอประสิทธิ์ฤทธาอานุภาพอเนกอนันต์ ปราสาทท้าวเวสสุวรรณนิรันดร์การ เสร็จประทานพรพิพิธพิสิทธิพิเศษ องค์ท้าวพรหมเดชเสด็จสู่วิมานชัย
เวสสุวรรณน้อมประนตไหว รับมงคลพร รีบใคร่คลาไปนครอลกา